ก็ แพทยสภาเนี่ย มีหน้าที่ดูเรื่องจริยธรรม ของแพทย์ บางทีแพทยสภาก็ไม่มีจริยธรรมเสียเองก็มีบางคน
คิดว่าสิ่งที่อดีตนายกทักษิณชินวัตรพูดไว้ที่ปปสเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น่าจะมีเอฟเฟกต์มีผลสะท้อนกลับมีผลกระทบ ตามมาอีกมากมายครับหนึ่งในนั้นก็คงเป็นภาพนี้แหละครับ ที่คุณช่อพรรณิการ์วานิชแกนนำคณะก้าวหน้าพูดไว้ตรงนี้ครับคุณช่อบอกว่าจะเห็นเลยว่าคุณทักษิณแกเจ้าคิดเจ้าแค้นทุกคน แกเก็บหมดนะแม้กระทั่งไลน์กลุ่มของแพทยสภาแกยังพูดถึงเลยดิฉันฟังแล้วตกใจอู้หูพ่อละเอียดอันนี้เป็นข้อความที่คุณช่อพรรณิการ์วานิชแกนนำคนสำคัญของคณะก้าวหน้าหรือว่าอดีตผู้บริหารพรรคอนาคตใหม่ พรรคก้าวไกลในอดีตครับตอนนี้เป็นผู้ที่อยู่ในฐานะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีพตลอดชีวิตครับ ประเด็นที่คุณช่อพูดไว้นี้น่าสนใจก็ตรงที่บอกว่าจะเห็นว่าคุณทักษิณเป็นเจ้าคิดเจ้าแค้นทุกคน ถ้าพูดกันตรงๆหรือว่าพิจารณากันตรงๆทักษิณชินวัตรหรือว่าตระกูลชินวัตรนี้ถูกกระทำมา สิบเจ็ดสิบแปด ปีหลายยุคหลายสมัยผ่านนายกรัฐมนตรีที่ถือว่าเป็นตัวแทนก็ได้ หลายคนครับ แต่การที่คุณทักษิณชินวัตรพูดไว้เมื่อวานนี้เกี่ยวกับมติของแพทยสภา ที่บอกว่า
ก็ แพทยสภาเนี่ย มีหน้าที่ดูเรื่องจริยธรรม ของแพทย์ บางทีแพทยสภาก็ไม่มีจริยธรรมเสียเองก็มีบางคน พอไลน์กลุ่มหลุดออกมา แพทยสภาบางบางคน ด่าผม ด่าผมอยู่ในกลุ่มไลน์กลุ่ม แล้วก็มีแพทยสภาอีกคนหนึ่ง ตอบไปเป็นสติ๊กเกอร์ว่า yes อย่างนี้มัน ยังไม่ทันพิจารณาเลยอย่างนี้เขาเลยจริยธรรมมีปัญหาซะเองคือ
มีหน้าที่ดูเรื่องจริยจริยธรรมแต่บางคนก็ไม่มีจริยธรรมเสียเอง อันนี้มีบางส่วนบางตอนที่เป็นคำพูดที่อดีตนายกทักษิณพูดไว้อยู่นะครับ
แพทยสภาเนี่ย มีหน้าที่ดูเรื่องจริยธรรม ของแพทย์ บางทีแพทยสภาก็ไม่มีจริยธรรมเสียเองก็มีบางคน พอไลน์กลุ่มหลุดออกมา แพทยสภาบางบางคน ด่าผม ด่าผมอยู่ในกลุ่มไลน์กลุ่ม แล้วก็มีแพทยสภาอีกคนหนึ่ง ตอบไปเป็นสติ๊กเกอร์ว่า yes อย่างนี้มัน ยังไม่ทันพิจารณาเลยอย่างนี้เขาเลยจริยธรรมมีปัญหาซะเอง คือมันมันทุกฝ่ายนี่นะ ถ้ารักษากติกาและรักษาจริยธรรมในวิชาชีพมันไม่